เดี๋ยวก็ นี่เหรออย่างนี้รีบได้ไงอ่ะดูดิ
ก็ผมมีเวลาไม่เยอะ
โอ้โห นี่ต้องไปรถพ่อแล้ว พ่อกล้าขับอย่างนี้เปล่า พาขึ้นเอาไว้ตัวเล็ก รีบยังไงวะ มาขับมาเดี๋ยวมันมาไปนั่งเอาไหม
ขอโทษครับไม่ขึ้นแล้วก็ได้ครับ
เอาไหม
ผมขอโทษครับไม่ขึ้นแล้วครับ
รีบยังไงอ่ะเดี๋ยว รู้จักหรอก
จอดเลยแล้วไม่ขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวจอดไงตรงนี้ ปัญญาอ่อนป่ะวันนี้ ว่าโธ่ รถเข้าไปอย่างนี้ให้รีบถึงไปลงโน่นเลยเดินเดี๋ยวไปนี่เตรียมว่าโธ่ รถเขาติดอยู่งี้จะรีบ ครบ32เปล่าวะ
แต่ว่าแท็กซี่คันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาพยายามปรับบ้างหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมหรือว่าเห็นเป็นเยาวชนก็เลยเก่งจังเลยมีน้องคนหนึ่งค่ะอายุแค่12 ปีเอง12 ป.6 ไหมป.6 ม.1
ใช่
ไหม
เออ
ประมาณนี้น้องกำลังจะไปเรียนพิเศษค่ะแล้วทีนี้น้องบอกว่าพี่ครับพี่เร่งให้ผมนิดนึงได้ไหมครับจะถึงเวลาเข้าเรียนของผมแล้วน้องบอกแค่นั้นจริงๆแล้วที่เหลือคุณผู้ชมฟังแท็กซี่คันนี้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก็ นี่เหรออย่างนี้รีบได้ไงอ่ะดูดิ
ก็ผมมีเวลาไม่เยอะ
โอ้โห นี่ต้องไปรถพ่อแล้ว พ่อกล้าขับอย่างนี้เปล่า พาขึ้นเอาไว้ตัวเล็ก รีบยังไงวะ มาขับมาเดี๋ยวมันมาไปนั่งเอาไหม
ขอโทษครับไม่ขึ้นแล้วก็ได้ครับ
เอาไหม
ผมขอโทษครับไม่ขึ้นแล้วครับ
รีบยังไงอ่ะเดี๋ยว รู้จักหรอก
จอดเลยแล้วไม่ขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวจอดไงตรงนี้ ปัญญาอ่อนป่ะวันนี้ ว่าโธ่ รถเข้าไปอย่างนี้ให้รีบถึงไปลงโน่นเลยเดินเดี๋ยวไปนี่เตรียมว่าโธ่ รถเขาติดอยู่งี้จะรีบ ครบ32เปล่าวะ
โห
เดี๋ยวก็ นี่เหรออย่างนี้
เฮ้ย
มึงเก่งแต่กับเด็กอะไอ้ลุง
รีบได้ไงอ่ะดูดิ
เอ้ย
ไอ้พี่กินไม่ได้พูด
อะไรพี่กิ๊ก
คนที่เข้าไปคอมเมนต์คุณปุ้มปุ้ยภรรยาคุณกวิน
อ๋อ เออ
เข้าไปคอมเมนต์หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกมึงก็เก่งแต่กับเด็กอะ
แล้วพูดจาบูลลี่น้องตลอดทางเลยนะ
โอ้
คือพยายามจะบอกน้องว่าน้องไม่ครบ32อ่ะ
อีก
ปัญญาอ่อนบ้างอะไรบ้างโอ้โหแต่ละคำถามจริงโตมายังไงแท็กซี่คันนี้
เดี๋ยวจอดไงตรงนี้
อ่ะติดตามหน่อยคุณผู้ชม
เออ
นี่ถือว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยดิฉันยังขอบคุณนะคะว่าผู้ประสบเหตุพอที่จะเป็นลูกเป็นหลานคนที่มีซุ้มมีเสียงในสังคมไทย
อืม
ลองนึกภาพเป็นลูกตาสีหลานยายสาไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือมาอัดคลิปแบบนี้กลับบ้านไปนอนผวาร้องไห้แล้วพี่บอล
เออ
แต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยน้องชายคนนี้นะคะคุณผู้ชมอายุ 12 ปีเป็นหลานคุณติช่าค่ะคุณติช่ากันติชาชุมมะ สาวแซ่บคนหนึ่งที่โอ้รายการทางออนไลน์ที่คุยกันบนเตียงอ่ะ
โอ้โฮ <chuckles>
สนุกมาก
ไม่ได้แซ่บธรรมดา
แล้วตอนนี้ก็กำลังมีละครด้วยใช่ไหม
ใช่ความมั่นให้เต็มร้อย
โอ้ยนี่สาวคนนี้แหละคุณผู้ชมดิฉันมั่นใจนะว่าถ้าแท็กซี่คันนี้เจอพี่ติช่านะ
รับรองปิดปากเงียบสนิท
แกโดน coaching บนรถแน่นอนแต่ว่านี่มาเจอกับหลานเธอค่ะเธอบอกว่าน้องคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่น้องจะไปเรียนพิเศษแล้วก็บอกให้ลุงแท็กซี่น่ะเร่งให้หน่อยครับผมใกล้จะเข้าเรียนแล้วครับแล้วก็โดนลุงแท็กซี่ด่าสนั่นขนาดนี้น้องต้องโทรไปบอกคุณแม่แล้วด้วยความที่น้องนั่งแท็กซี่คนเดียวไงคะคุณแม่บอกว่าถ่ายคลิปไว้นะลูกนะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ก่อนแล้วคุณผู้ชมฟังจากที่แท็กซี่มันพูดสิรถติดขนาดเนี้ยถ้ารีบต้องไปรถพ่องแล้ว
อืม เออ โอ้โฮ
โห
เออแล้ว
น้องบอกครับ
ยังไม่จบนะ
ครับพี่ครับจอดเลยก็ได้ครับ
เออพ่อมึงกล้าขับหรือเปล่าแบบเนี้ย
จะให้จอดนี้ได้ไงปัญญาอ่อนนะครบ32หรือเปล่า
อืม
น้องยังบอกขอโทษครับขอโทษครับไม่ไปแล้วครับนี่คือสิ่งที่เด็กที่เขาได้รับการอบรมมาอย่างดีเขายังรู้เลยค่ะคือดิฉันมั่นใจว่าคนขับแท็กซี่น่ะพ่อแม่ก็คงจะอบรมมาแหละพี่บอลแต่ว่าด้วยความที่มันคงจะอบรมมานานแล้วอะนะ
อืม ครับ เออ
อาจจะหลงลืมไปบ้างอะเพราะว่าก็เป็นลุงแล้วอะถึงได้มาพูดจาแบบนี้กับเด็กซึ่งคุณติช่าบอกว่าจริงๆเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะเพราะว่าพอเธอโพสต์คลิปลงไปใน IG เนี่ยมีทั้งเพื่อนดาราเข้ามาให้กำลังใจอย่างเช่นคุณปุ้มปุ้ยบอกมึงก็เก่งแต่เด็กอะลุง
อืม เออ
มีพี่ต้นหอมบอกน้องอย่าไปยอมนะพี่บอยพี่สุวิบอกโคตรแย่เลยพี่โต้งพีทูยังบอกโหเจองี้ผมเครียดเลยอะ
อืม
มี น้องเบียร์ด้วยน้องเบียร์ The Voice น่ะน้องเบียร์บอกว่าหนูก็เคยเจอแบบนี้ค่ะให้แท็กซี่เร่งให้แต่ไม่เคยมีใครพูดจาแย่ๆนะ
อืม
เห็นไหมทุกคนยังบอกว่าให้เรียกร้องเลยค่ะคุณผู้ชมติช่าก็บอกว่าคือมันมีคนที่เข้าไปคอมเมนต์ดึงสติติช่าในอีกฝั่งนึงว่าแล้วคุณไปบอกให้เขาขับเร็วมันไม่ปลอดภัยแบบนี้มันได้หรอ
ครับ เดี๋ยวนะน้องบอกให้แบบเร่งให้หน่อย
แต่ว่าทีนี้เนี่ยคุณติช่าก็อธิบายเพิ่มเติมมาว่าก็บอกกับเด็กดีๆก็ได้ไหมว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุลูกกฎหมายกำหนดด้วยเหตุผลเท่านี้มันไปเร็วกว่านี้ไม่ได้ไม่ใช่มาด่าเด็กไม่ครบ32แล้วก็ให้พ่อเขามาขับไล่เขามาขับเองแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
เออ
ติช่าได้ข่าวมาจากแม่เขาเป็นการส่งคลิปมาให้ชาดู แล้วพอฉันเห็นฉันรู้สึกแบบ oh my god this is not okay แบบพฤติกรรมนี้มันไม่โอเคเลยไม่สมควรสำหรับเด็ก 12 ที่ต้องมาเจอ บางอย่างมันคุยกันได้ ใครพูดอย่างนี้เราก็ยังกลัวได้เลย แล้วยิ่งเด็ก 12 ที่รู้สึกว่าแอบแรงไปนิดนึงอยากจะบอกว่าในคลิปที่คนเห็นน่ะมันไม่ใช่แค่เริ่มนะเขาแบบโดนว่ามาสักพักแล้ว แล้วเขาก็โทรหาแม่แบบหนูกลัวอะไรอย่างเงี้ยเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบว่าโอเคตั้งสติได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บสิ่งนี้เป็นหลักฐาน คือถ้าเกิดมันเป็นการสื่อสารที่ดีกว่านี้มันจะไม่มีปัญหานี้เลย พอเราพูดเรื่อง conversation เนี้ยมันจะมีหลายประเด็นมาก ประเด็นแรกคือคนจะพูดว่าน้องไปเร่งแท็กซี่ทำไม ไม่ควร เพราะมันอันตรายเห็นด้วยและเข้าใจที่เรามีปัญหาคือความไม่สุภาพของแท็กซี่เนาะเออฉันเจอแท็กซี่ดีเยอะมากหลายคนน่ารักเคยคุยแล้วก็ให้ respect กันไปกันมา แต่แค่ว่าเคสนี้ในวันนี้ มันไม่โอเค เราอยากให้มีการพูดที่ดีด้วยกันมากขึ้น
คืออยากให้มีการพูดคุยกันดีๆ ไม่ได้ก็บอกเด็กดีๆ ด้วยเหตุผล แต่ว่าล่าสุดลุงแท็กซี่เขาชื่อไพฑูรย์ค่ะพี่บอล
อืม
ตามรายงานบอกว่าชื่อคุณลุงไพฑูรย์โดนปรับ 1,000 บาทเนี่ย
อ๋อแล้วก็ปรับทัศนคติด้วยไหม
นี่ไงก็ไปนั่งเนี่ยกองตรวจกรมขนส่ง
ยึดใบขับขี่สักเดือน 2เดือนไหม
อุ้ย2 เดือนเอาตังค์ที่ไหนใช้เดือนเดียวก็คงจะหลาบจำแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถูกปรับไป
เออ
1,000 บาท ใบขับขี่โดนยึดอีก 30 วันก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ไปนะคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตกับน้องด้วยเอาจริงๆถ้าไม่อยากเกิดขึ้นแบบนี้กับชีวิตเรา
อืม อืม
ออกให้ไวหน่อย เพราะเราไปคาดหวังการจราจรน่ะไม่ได้ส
ครับ เอ่อ
วนลุงคนนี้ก็ อย่าทำอีกนะคะไม่ว่าจะกับเด็กกับผู้สูงวัยหรือว่ากับใครก็ตาม
อืม ใช่ เออ ก็ตามนี้แหละเพราะว่าเอาเข้าจริงก็ยังตั้งคำถามเหมือนที่พี่กิ้งบอกไงว่าแล้วถ้าเกิดน้องไม่ใช่ลูกของคนที่มีปากมีเสียง
ก็ใช่ไง
ก็จะต้องยอมรับการถูกคุกคามข่มขู่กลัวไปแบบนี้
แล้วมันเป็นแผลในใจเด็กเลยนะคะ
เออวิธีการพูดกับเด็กเนี่ยมีเยอะแยะเลยจริงๆเนี่ยพี่แท็กซี่ส่วนใหญ่แล้วที่มาทำอาชีพนี้เขาจะรับการอบรมรวมทั้งมารยาทกับผู้โดยสารด้วย
ถูกต้องแล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นน่ะสมมุตินะคะพี่ลุงไพฑูรย์หนูสมมุติให้ดูนะสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ตรงหัวโต๊ะเนี่ย
เออ อืม
อบรมคุณลุงไพฑูรย์ด้วยคำว่า พ่อแม่ไม่บอกเหรอว่าพูดแบบนี้กับเด็กไม่ได้นะครบ32หรือเปล่าลุงไพฑูรย์ก็จะรู้สึกแย่ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าส่งต่อความรู้สึกแบบนี้เลยค่ะ
อืม